สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Grand เอ็ม เอ ทู on พี ซี กับ Live Source นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงการเคลียร์แล้วนะครับ ว่าการเคลียร์มีกี่รูปแบบ มีอะไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้จะพูดถึง Encoder นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่เราใช้ในการปรับแต่งค่าต่างๆของอุปกรณ์ไฟนะครับ จะเห็นว่าเรารู้จักคำว่า Encoder Bar แล้วนะครับ ที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอที่สองนะครับ และอยู่ด้านบนของหน้าจอ Command นะครับ บริเวณด้านบนนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาใช้งานหลักๆนะครับในหน้าจอ Command นะครับ เพราะว่าอะไรถึงใช้หน้าจอ Command หรือว่าหน้าจอที่หนึ่งเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะเรียนรู้นะครับการใช้ตัว Encoder Wheel กับ Encoder Bar นะครับ ซึ่ง Encoder Bar อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีในหน้าจอที่สอง แล้วก็หน้าจอที่หนึ่งนะครับ แต่ว่า Encoder Wheel นะครับจะอยู่ในหน้าจอที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็คือเจ้าวงกลมสีวงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครมีอุปกรณ์ที่มี Encoder Wheel นะครับ เช่น เอ็ม เอ on พี ซี Command Wing นะครับ หรือว่าใช้อุปกรณ์ประเภทบอร์ดต่างๆนะครับ เช่น Full Size Light หรือว่าบอร์ดอื่นๆนะครับ ก็อาจจะโชคดีไม่ต้องใช้หน้าจอ Command ก็ได้นะครับ ใช้หน้าจอที่สองก็ได้นะครับ เพราะว่าหน้าจอสองก็ใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าอย่างผมไม่มีบอร์ดไม่มีอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็ใช้หน้าจอ Command เอาละกันนะครับ แล้วก็จะเป็นการสอน Encoder Wheel นะครับ ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ว่าเราจะใช้งานมันได้ยังไงบ้างนะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เราจะเริ่มต้นในหน้าจอ Command นะครับ โดยการที่จะสร้างหน้าจอสัก สองสาม หน้าจอเพิ่มเติมนะครับ ในจอที่หนึ่งนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะสร้างหน้าจอเปล่าก่อนนะครับ คือหน้าจอเคลียร์ในหน้าจอที่หนึ่งนะครับ สำหรับบางคนนะครับ ที่หน้าจอของหน้าจอที่หนึ่งนะครับ โดยเฉพาะด้านล่างนะครับ ไม่เป็นคำว่า user หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ให้สังเกตบริเวณด้านขวามือนะครับ จะมีปุ่มที่เขียนว่า user หนึ่ง user สอง แล้วก็ list นะครับ ให้กดที่คำว่า user หนึ่ง นะครับ user หนึ่ง user สอง จะเป็นปุ่มนะครับ ที่เราสามารถจะเซฟหน้าจอก็ได้ หรือว่าจะใช้งานอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเผลอกดที่คำว่า list นะครับ ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ที่เป็นปุ่ม executor นะครับ มีปุ่มให้เราสามารถจะกดซีเล่นได้เป็น executor button นะครับจำนวน ยี่สิบ ปุ่มนะครับ ให้เรากลับไปที่ user ที่หนึ่งนะครับ ผมจะสร้างหน้าจอแรกก่อนนะครับ คือหน้าจอเคลียร์นะครับ ปิดหน้าจอ state view ก่อนนะครับ กด delete window นะครับ แล้วก็ได้หน้าเปล่าๆนะครับ ในจอที่หนึ่ง กดคำว่า store ครับ แล้วก็เลือกไปที่จอที่ ยี่สิบ ครับ แล้วก็เลือกไปที่จอที่หนึ่งนะครับ พิมพ์ว่า clear นะครับ C L E A R นะครับ จากนั้นก็กด please นะครับ หรือว่ากด enter ก็ได้นะครับ ก็ได้หน้าจอเคลียร์เปล่าๆมานะครับ ใช้ในการทำงาน ต่อมาผมจะสร้าง Layout นะครับ ในหน้าจอที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นการลดระยะเวลานะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปกดเลือกไฟในหน้าจอที่สอง แล้วก็มาใช้ในหน้าจอที่ที่หนึ่งนะครับ หรือว่าหน้าจอ Command นะครับ ก็จะเสียเวลานะครับ ก็คลิกที่ว่างนะครับในจอที่หนึ่ง แล้วก็กดที่คำว่า Other นะครับ เลือกเป็น Layout View ถ้าใครกลัวนะครับว่า Layout เนี่ยจะหายไป หรือว่าเราไม่เห็น Layout Pool นะครับ ก็คลิกตรง Link Select ตรงนี้ก็ได้ เลือกลงมาให้เป็น Layout ที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็ถ้าจะปิดตัวบาร์ตรงนี้นะครับ ก็กดวงกลมสีเหลืองตรงนี้ เลือกไปที่ Tool แล้วก็กดที่ Visible Zoom Bar ตรงนี้ให้เป็น Off แล้วก็ปิด ปรับขนาดให้เรียบร้อยนะครับ เลือก Scroll Mouse หรือว่ากด Zoom to Fit ก็ได้นะครับ จากนั้นก็กด Store แล้วก็เลือกไปที่ปุ่มว่างๆนะครับ พิมพ์ว่า Layout นะครับ L A Y O U T ครับ เลือกเป็นจอที่หนึ่ง แล้วก็กด Please ครับ ต่อมาจะสร้างอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ กดหน้าจอเคลียร์นะครับ เพื่อจะได้หน้าจอเปล่าๆขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ที่ว่างในจอที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ ไปที่ Other คลิกที่คำว่า Color Picker ครับ จะได้เป็นถาดสีอย่างนี้มานะครับ สวยงามเลย Color Picker เป็นเครื่องมือเป็นหน้าต่างนะครับ ใช้ในการเลือกสี โดยที่เราไม่ต้องมาผสมสีเองนะครับ ถ้าอยากให้ไฟของเรานะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีอะไรนะครับ เราก็แค่จิ้มสีจากในนี้ได้เลยนะครับ สะดวกดีนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดที่คำว่า Store แล้วก็เลือกไปที่ปุ่มเปล่าๆนะครับ พิมพ์ชื่อตามมันเลยนะครับ คือ Color Picker C O L O R P I C K E R นะครับ Color Picker หรือว่า Color ก็ได้นะครับ เลือกจอที่หนึ่ง แล้วก็กด Please ครับ โอเคนะครับ เราก็ได้ Layout เลือกไฟแล้ว แล้วปรับสีง่ายตรง Color Picker นะครับ ทีนี้จะอธิบายข้างบนนะครับ ในส่วนของ Encoder Bar นะครับ ถ้าใครอยู่จอที่สอง ก็ดูตรงข้างล่างของจอที่สอง ได้เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยู่ในจอที่หนึ่งอย่างผมนะครับ ก็ดูด้านบนนะครับ Encoder Bar นะครับ สิ่งแรกที่ผมจะอธิบายให้ฟังคือจะมีคำว่า Dimmer Position Global Color Beam Focus Control นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ จะเรียกว่า preset type นะครับ preset type หมายถึงว่าเราสามารถที่จะเลือกควบคุมมันได้นะครับ ว่าจะควบคุมอุปกรณ์ตรงนี้ในส่วนไหนนะครับ เช่น ควบคุมความสว่าง ควบคุมทิศทางแสงของมัน ควบคุม global ควบคุมสีนะครับ เราก็สามารถจะคลิกเลือกได้นะครับ ก็จะมีชื่อเขียนอยู่นะครับ เช่น position ก็จะมีเขียนว่า pan กับ tilt เป็นต้นนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าตัว preset type เนี่ย ถ้าเราโปรแกรมค่าอะไรลงไปนะครับ จะมีจุดสีแดงนะครับ บริเวณบนขวามือนะครับ ให้รู้ว่ามีค่า active value หรือว่าค่าที่โปรแกรมไว้แล้วในช่องนั้นอยู่นะครับ โอเคนะครับ ให้มาเลือกไปที่ layout นะครับ เราจะลองมาเลือกไฟดูนะครับ ลองเลือกไฟประเภท Mofe ก่อนนะครับ คลิกที่ Mofe จะมีกรอบสีขาวนะครับ ปรากฏขึ้นที่กรอบของ preset type ที่ชื่อว่า dimmer อันเดียวนะครับ ลองดูชนิดอื่นนะครับ ผมกดเคลียร์นะครับ ผมจะลองกดไฟประเภท beam บ้างนะครับ ตรงนี้ อ่ากดที่ beam จะมีกรอบสีขาวทุก preset type เลยนะครับ ตั้งแต่ dimmer ไปจนถึง control เลยนะครับ กดเคลียร์ครั้งหนึ่ง ผมเลือกที่ แอล อี ดี Wash นะครับ แอล อี ดี Wash ก็จะคล้ายกันนะครับ ยกเว้น Global นะครับ จะไม่มีกรอบสีขาวนะครับ ที่ตรง preset type ที่ชื่อว่า Global มันคืออะไรบ้างนะครับไอ้กรอบสีขาวนี้ กรอบสีขาวมันจะบอกเราว่าไอ้ไฟที่เราเลือกใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ มีค่า preset type อันไหนที่มันสามารถจะปรับได้บ้างนะครับ เช่นถ้าผมเลือกเป็นที่ Mofe นะครับ Mofe ปรับได้แค่ความสว่างนะครับ คือเปิดกับดับนะครับ ในรุ่นรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผมเลือกไฟประเภท แอล อี ดี Wash นะครับ แอล อี ดี Wash ปรับความสว่างได้ ปรับทิศทางได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น moving head นะครับ สามารถจะหันหน้าได้นะครับ แล้วก็เลือกสีได้แน่นอนนะครับ beam ก็ปรับวงได้นะครับ เล่น strobe ได้นะครับ อยู่ใน beam จากนั้นก็สามารถที่จะปรับซูมได้นะครับในช่องโฟกัส เช่นต่อมานะครับ ผมเลือกไฟประเภท แอล อี ดี Wash นะครับ แอล อี ดี Wash ก็สามารถจะเลือกความสว่างได้ครับแน่นอน อันที่สองกดที่ Position นะครับ ก็จะมีช่อง pan tilt อยู่นะครับ เพราะไฟชนิดนี้นะครับ สามารถเลือกที่ทางแสงได้นะครับ ให้มันหันหน้าไปทางด้านไหน เพราะมันเป็นไฟประเภท moving head นะครับ ต่อมาคลิกที่ Global นะครับ Global จะไม่มีค่าอะไรเลยนะครับ จะเห็นว่าเป็นสีเทานะครับ ไม่มีตัวเลขขึ้นอยู่นะครับ แสดงว่าไม่มีค่า global นะครับ แน่นอนนะครับ เป็น แอล อี ดี Wash ไม่มี global ไม่มีลายแล้วนะครับ ต่อมาดูที่ color นะครับ เลือกสีได้นะครับ ต่อมาดูที่ beam นะครับ beam นี้ก็จะเป็นเรื่องของ shutter หรือว่า strobe นะครับ อยู่ในช่อง beam ที่โฟกัสก็จะมีเรื่องของค่าซูมอยู่นะครับ ตัวนี้ซูมได้ก็จะมีค่า ก็จะมีค่าซูมในโฟกัสนะครับ และสุดท้าย Control นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการรีเซ็ตต่างๆนะครับ หรือฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมที่เราสามารถจัดการค่าอุปกรณ์นั้นได้นะครับ เช่น การ start หลอด การปิดหลอดเป็นต้นนะครับ อยู่ในช่องของ Control นะครับ ลองเล่นดูนะครับ ซึ่งแต่ละประเภทนะครับ จะมีช่อง preset type ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็แต่ละประเภทก็จะมีค่าข้างในนั้นที่แตกต่างกันนะครับ แล้วแต่ว่าไฟชนิดนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ผมจะลองเลือกไฟ Wiper ขึ้นมาบ้างนะครับ พร้อมกับเปิด ทรี ดี ขึ้นมานะครับ เราได้สอนวิธีการเปิดไฟต่างๆไปนะครับ เช่นกด at สองครั้ง กด at ตามด้วยตัวเลขเปอร์เซ็นต์ กด full เป็นต้นนะครับ หรือว่าจะกดบวกสองครั้ง กดลบสองครั้ง เพื่อเพิ่มหรือลดความสว่างลงนะครับ นี่ผมจะขอพูดถึงอุปกรณ์การเปิดไฟอีกสองอย่างนะครับ อันดับแรกคือ Dimmer Wheel นะครับ Dimmer Wheel จะอยู่ในหน้าจอของ Command เท่านั้นนะครับ ของ on พี ซี จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่คือ Dimmer Wheel ถ้าเกิดในของจริงนะครับ มันจะคือวงล้อนะครับ บริเวณขวามือของบอร์ดเราหรือว่าของ Command Wing นะครับ วิธีการใช้ Dimmer Wheel นะครับ คือการคลิกค้างไว้ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ สังเกตจากช่องตัวเลข Dimmer ตรงนี้นะครับ ผมคลิกแล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ สังเกตว่าความสว่างมันค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ผมคลิกแล้วก็ลากลง ความสว่างก็ค่อยๆลดลงนะครับ ต่อมานะครับ คราวนี้ผมเปิดความสว่างของ Dimmer ไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และผมซูมเข้าไปใน Layout นะครับ ผมจะพูดถึงอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่มีผลต่อความสว่างนะครับ ก็คือ Grand Master นะครับ Grand Master เป็นสไลด์สไลด์หนึ่งนะครับ ถ้าใน on พี ซี อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าในของ Command Wing หรือของบอร์ดนะครับ จะเป็นสไลด์อยู่ขวามือสุดนะครับ ของบอร์ดเลยนะครับ ใช้ในการ control ความสว่างนะครับ สังเกตจากตัวเลขนี้ได้นะครับ ตอนนี้ Master ผมคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่าความสว่างผมตอนนี้คือเต็มที่นะครับ หนึ่งร้อย เต็มที่เลย ถ้าเกิดผมค่อยๆลดลงมานะครับ สังเกตว่าผมค่อยๆลดลงมาเหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟใน Layout ผมตอนนี้นะครับ แม้ว่าผมเปิดในนี้เป็นร้อยแล้ว ความสว่างตรงนี้ยังได้แค่ ห้าสิบสอง นะครับ เพราะว่ามันถูกตรงแกน Master ดักไว้นะครับ มันจะมีแจ้งเตือนในปุ่มข้างบนนะครับ ที่เขียนว่า บี โอ นะครับ ย่อมาจากคำว่า blackout นะครับ ปุ่มนี้ใช้สำหรับเป็นการปิดไฟอย่างฉุกเฉินนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ก็จะกระพริบอยู่นะครับว่า เอ้ย แกน Master ตรงเนี้ยทำงานอยู่นะ ซึ่งระวังให้ดีนะครับ ถ้าเกิดเราเผลอเอาลงมานะครับ ความสว่างเราก็จะไม่เต็มที่นะครับ กลับมาที่ตัว Encoder Wheel นะครับ ที่ผ่านมานะครับ การกด add สองครั้ง กด add ตามด้วยตัวเลข หรือว่ากด full ก็ตาม หรือว่าใช้ dimmer wheel ก็ตามนะครับ เป็นการปรับเฉพาะค่าความสว่างเดียวนะครับ ค่าอื่นเราสามารถจะใช้ตัว Encoder Wheel ในการปรับได้นะครับ วิธีการปรับค่า Encoder Wheel ของบอร์ดธรรมดาปกตินะครับ ก็คือการหมุนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น on พี ซี จะมีทริคเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีข้อที่ควรใช้นะครับ เช่นถ้าผมอยากจะปรับค่าความสว่างของไฟชุดนี้ โดยใช้ตัว Encoder Wheel นะครับ วิธีการคือผมคลิกไปที่ช่องช่องนั้นนะครับ สมมติว่าผมจะปรับค่า dimmer ผมคลิกไปที่วงกลมที่อยู่ข้างล่างมันนะครับ คลิก แล้วก็สามารถจะลากขึ้นลากลงได้นะครับ ผมจะลองลากลงมานะครับ ผมลากลง แล้วก็ลากเมาส์ต่อลงมานะครับ จะเห็นว่าไฟค่อยๆ dim ลงนะครับ ตัวเลขค่อยๆลดลงนะครับ อันนี้ผมลากลงนะครับ ถ้าผมจะเพิ่มความสว่างผมก็กดลากขึ้นนะครับ ก็เพิ่มความสว่างขึ้นมาได้นะครับ นี่คือด้านบนด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวาจะมีความเร็วกว่าด้านบนด้านล่างนะครับ ผมคลิกแล้วก็เลื่อนซ้ายนะครับ เพื่อจะลดความสว่างลงนะครับ เนี่ยนะครับ เร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เพิ่มความสว่างก็เหมือนกันนะครับ ลากไปทางด้านขวา แป๊บเดียวก็สว่างเต็มแล้วนะครับ อันนี้คือบนล่างและซ้ายขวานะครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะให้การปรับเราละเอียดมากขึ้นนะครับ สังเกตที่บริเวณขวามือนะครับ จะมีกล่องเล็กๆนะครับ ที่เขียนว่า normal fine ultra นะครับ normal fine ultra คืออะไรนะครับ normal fine ultra ก็คือความละเอียดในการปรับวงล้อของ Encoder Wheel นะครับ จะมี สาม ค่าคือ normal fine ultra วิธีการเลือกก็คือสามารถจะคลิกได้นะครับ สามารถจะคลิกได้นะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นค่า fine normal หรือ ultra นะครับ เมื่อกี้เราดูของ normal ไปนะครับ ซึ่งเป็นค่าปกติก็จะมีความเร็วนะครับ ต่อไปดูที่ค่า fine นะครับ คลิกมาที่กล่องเดิมหนึ่งครั้งนะครับ จะได้เป็นค่า fine นะครับ แล้วผมคลิกที่เดิมนะครับ แล้วก็เอาไฟลดลงนะครับ เห็นตัวเลขไหมครับ ใน ทรี ดี ใน layout ผมนะครับ ตอนนี้ค่าไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ตัวเลขผมเปลี่ยนน้อยมากนะครับ ค่า fine ค่า fine ทำให้ความละเอียดของการปรับความสว่างของเรานะครับ ละเอียดขึ้นเยอะมากนะครับ แม้ว่าผมจะเลื่อนไปทางซ้ายทางขวานะครับ ก็ยังคงช้ากว่าเดิมเยอะอยู่ดีนะครับ ช้ากว่า normal เยอะเลยนะครับ ต่อมาดูที่ค่า ultra นะครับ ultra นี้จะอยู่กึ่งกลางนะครับ ระหว่าง fine กับ normal นะครับสำหรับ ultra นะครับ บนล่างของ ultra เนี่ยจะมีความละเอียดมากกว่า normal ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าซ้ายขวาของ ultra เนี่ย ผมว่าเร็วพอกับ normal เลยนะครับ ลองเลือกใช้ดูนะครับว่าชอบ normal fine หรือว่า ultra นะครับ ในการปรับแต่งค่าต่างๆของเรานะครับ กลับมาที่ Encoder Wheel นะครับ บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมตัวบอร์ดนะครับ ใช้วิธีการหมุนเอานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือว่าตามเข็มนาฬิกานะครับ แต่ว่าในบอร์ดเราเนี่ยใช้วิธีการคลิกเมาส์แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เอาเป็นแบบเดียวกันเลยได้ไหม ได้นะครับ คลิกไปที่วงกลมสีเหลืองข้างบนนี้นะครับ ไปที่คำว่า Option นะครับ จากนั้นดูที่คำว่า Encoder Style นะครับ จะมีคำว่า Rotation กับคำว่า เอ็ม เอ นะครับ ตอนนี้เป็นคำว่า เอ็ม เอ อยู่นะครับ ผมจะลองกดเป็นคำว่า rotation ดูนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกเป็นคำว่า rotation แล้วจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือหมุนลง หมุนขึ้นได้นะครับ คราวนี้เหมือนบอร์ดเลยนะครับ ก็คือใช้วงล้อในการหมุนทวนเข็มนาฬิกา หรือว่าตามเข็มนาฬิกาเอานะครับ จากนั้นเราก็ปิดหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับคำว่า normal fine ultra ยังเหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถจะหมุนให้มันช้าให้มันเร็วโดยการปรับที่คำว่า fine ได้ ก็จะละเอียดมากขึ้นนะครับ ต่อไปเกิดเรารู้ตัวเลขอย่างชัดเจนนะครับ สมมติว่าเราต้องการความสว่างของ dimmer ชุดนี้เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะครับ เราก็คลิกไปที่ dimmer ตรงนี้ จะมีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถจะพิมพ์เลขได้เลยว่า ห้าสิบ แล้วก็กด place ครับ ตัวเลขนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ นะครับ เมื่อเราปรับแต่งค่าความสว่างในช่อง dimmer แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า preset type dimmer นะครับ จะมีจุดสีแดงบริเวณมุมบนด้านขวานะครับ เพื่อจะให้รู้ว่า เอ้ย เนี่ยมีค่า active value ตรงนี้อยู่นะ ผมปรับค่า dimmer ให้เป็น หนึ่งร้อย ก่อนนะครับ คลิกแล้วก็กด หนึ่งร้อย นะครับ ทั้งวิธีการพิมพ์ชื่อ ทั้งการปรับ normal fire ultra ตรงนี้ หรือว่าการปรับวงล้อนี้นะครับ แล้วแต่สะดวกใช้นะครับ ว่าสะดวกใช้แบบไหนนะครับ ซึ่งการปรับค่าตรงนี้สามารถใช้งานได้ทุกๆค่านะครับ ไม่ใช่เฉพาะ dimmer นะครับ และผมจะปรับค่า position ต่อไปเพื่อจะปรับค่าว่าให้มันหันหน้าไฟไปทางไหนนะครับ ผมเลือกที่ position นะครับ ก็จะมีค่า pan กับค่า tilt นะครับ ในวิธีการปรับ position นะครับ ตอนเริ่มแรกเลยนะครับ เราควรจะปรับค่า tilt ก่อน แล้วค่อยปรับค่า pan นะครับ ลองดูนะครับ สมมุติว่าผมปรับค่า pan ก่อนนะครับ วงกลมด้านซ้ายมือสุดคือค่า pan นะครับ ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ค่า pan ผมผมจะหมุนค่า pan ไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตใน ทรี ดี ไหมครับ ผมจะลองซูมที่ไฟให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมกด pan ไปแล้วนะครับ ผมหมุน pan ไปแล้วนะครับ ไฟก็หมุนนะครับ มันก็ไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ คือมันหมุนอยู่กับที่นะครับ มันไม่เห็นว่าหมุนไปทางไหนนะครับ วิธีการที่ดีนะครับ ก็คือการเลือกอุปกรณ์ก่อน ทิวเข้ามาก่อน แล้วก็ค่อย pan นะครับ ทำเป็นนิสัยนะครับ ว่าเวลาทิวให้ทิวเข้ามาหาเรานะครับ แบบนี้ เสมอนะครับ เพราะว่าจะได้ทำเป็น step เดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่งั้นตอนทำ position จริงนะครับ จะมีแบบว่าไฟหมุนไปทางข้างหลังบ้างข้างหน้าบ้างนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปในเรื่อง preset นะครับ ให้หมุนทิวขึ้นมาก่อน และผมลองหมุน pan นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้จะหมุนจริงแล้วครับ pan ใช้งานได้แล้วนะครับ อยากกลับมาที่เดิมก็กดที่เลขศูนย์นะครับ ตอนนี้ผมได้ปรับแต่งค่า dimmer คือความสว่างนะครับ แล้วก็ position นะครับ อยากรู้ว่ามันมีค่าอะไรที่ active บ้างนะครับ ให้ลองคลิกเข้าไปดูแล้วก็ดูตัวอักษรสีแดงนะครับ ผมจะ save scene scene นี้เข้าไปในสไลด์นะครับ ผม save scene นี้ไปหน้าสองนะครับ ผมกดหน้าสอง และบอกคำว่าเลยขึ้นมา จากนั้นกด store นะครับ แล้วก็เลือกที่สไลด์เปล่าๆสไลด์หนึ่งนะครับ สมมติว่าผมเลือกไปสไลด์ที่สามนะครับ กดตรงนี้ก็ได้หรือปุ่มที่เขียนว่า empty ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเคลียร์ทุกครั้ง กดเคลียร์ทุกครั้งหลังจากที่เราได้โปรแกรมไปแล้วนะครับ เปิด scene ขึ้นมาเช็คนะครับ อ่าโอเคนะครับ มานะครับ ทั้งความสว่างนะครับ แล้วก็ค่า position นะครับ ก่อนจบคลิปคลิปนี้นะครับ ผมขอพูดถึงเรื่อง ทรี ดี นี้หน่อยนะครับ ผมปิดไฟนี้ก่อนนะครับ ผมเลือกไฟประเภท แอล อี ดี Watch นะครับ ตรงนี้ กดเปิดไฟขึ้นมานะครับ กด Add สองครั้ง และผมไปหน้าจอ Command นะครับ ผมทิ้วไฟนะครับ เข้ามาหาในเวทีนะครับ เหมือนทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า จะเป็นของผมจะเป็นเลขลบนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นใน ทรี ดี นะครับ ผมสลับไปโปรแกรม ทรี ดี นะครับ สิ่งที่เห็นคือว่าตัว แอล อี ดี Watch ของเรานะครับ สี่ตัวที่วางพื้นนะครับ มันหันหน้าไปทางด้านหลังนะครับ เราสามารถจะปรับแต่งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้มันหันหน้าเข้าหานักร้องนะครับ เพื่อจะทำ position จะได้ทำง่ายขึ้นนะครับ วิธีการก็คือเราคลิกที่อุปกรณ์อุปกรณ์นั้นนะครับ แล้วก็กด View นะครับ เลือกหน้าต่าง Property Window ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมา จากนั้นเลือกจากกากบาทตรงนี้นะครับ เป็นตัวคำว่า rotation ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนมันเข้ามานะครับในเวที ให้โดนนักดนตรีนะครับ ผมจะได้เป็นค่า rotation ที่ x ศูนย์ y หนึ่งร้อยแปดสิบ z เก้าสิบ นะครับ ของฝั่งขวา อีกตัวหนึ่งผมก็พิมพ์เลยนะครับ ผมก็จำเลขนี้ไว้นะครับ คือ ศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก้าสิบ ของ rotation นะครับ เพื่อจะไปทำอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็คลิกตัวหนึ่ง แล้วก็พิมพ์เลขนะครับว่า ศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ เก้าสิบ นะครับ สองตัวนี้ก็จะส่องเข้ามาในเวทีนะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนมันเข้ามานะครับ ผมจะได้เป็น ศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็เป็นลบเก้าสิบนะครับ ลบเก้าสิบ ศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเก้าสิบ นะครับ ผู้ชมไม่ต้องหมุนก็ได้นะครับ พิมพ์ตามผมเลยก็ได้นะฮะ พิมพ์เหมือนเดิมนะครับ คือ ศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ลบเก้าสิบ นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมปิดหน้าจอ Property ทิ้งไปนะครับ ปรับหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็กลับมาที่ซอฟต์แวร์ gMA2onPC ต่อนะครับ คราวนี้ผมลองเลือกไฟชีตเดิมนะครับ คือ แอล อี ดี Watch จากนั้นผมก็ทิวมันนะครับ สังเกตว่าคราวนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันก็ไปทางเดียวกันนะครับ คือเข้าหาเวที เมื่อเราเข้าหาเวที เข้าหาคนดูมากขึ้น ก็จะหานักร้องมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราก็ทำ position ได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับเรื่อง encoder นะครับ ยังไม่จบนะครับ ยังมีรายละเอียดแล้วก็เครื่องมืออีกเยอะเลยนะครับ ที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ จะพูดถึงการใช้ global แล้วก็การใช้สีนะครับ ว่าเรามีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้เราสามารถจะเลือกสีหรือว่าเลือกลาย global ได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าลืมติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ